สวัสดีค่ะ วันนี้มาชม ใบทายผล หุ้นวันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ฟังเอาเพื่อเรื่องตัวเลขกันเพียงเท่านั้นค่ะ วันนี้ก็จะมีเลขดังนี้นะคะ ศูนย์สาม ศูนย์เจ็ด หนึ่งห้า สามสาม สามเจ็ด สี่หนึ่ง สี่สี่ สี่ห้า สี่เจ็ด ห้าสอง ห้าหก และหกเก้าค่ะ เลขที่เน้นในวันนี้ก็คือ หนึ่งห้า ห้าสอง และ ห้าหก ค่ะ เน้นเลขห้านะคะ วันนี้เน้นเลขห้า เลขสี่ แนวแนวนี้ค่ะ ที่มีเลขห้าก็จะมี หนึ่งห้า สี่ห้า ห้าสอง และห้าหกค่ะ วันที่มีเลขสี่ก็จะมี สี่หนึ่ง สี่สี่ สี่ห้า และสี่เจ็ดค่ะ เลขเบิ้ลของเราวันนี้มี สามสาม และสี่สี่นะคะ เลขศูนย์ของเราวันนี้มี ศูนย์สาม และศูนย์เจ็ดค่ะ ทายผล หุ้นวันนี้เน้นเลข ห้า และเลขสี่นะคะ เลข ตัวที่เน้นกัน หนึ่งห้า ห้าสอง และห้าหกค่ะ รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเรื่องตัวเลขกันเพียงเท่านั้นนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะที่มาชมเลขเด็ดด้วยกันไว้พบกันใหม่ใน คลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ